ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่สี่แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ ไลน์ แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
窓の外を見て。夜、静かな夜。今まではどの夜を切り取っても、それは炎に照らされた焦げ臭いものだった。だけど、こんな夜なら、心も落ち着く。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของน้อง Reed นะครับ ประวัติ ขอติดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ประวัติน่าสนใจมากนะครับเหมือนจะเป็นประวัติศาสตร์สงครามในวิกตอเรียนะครับรอให้ของ Global เขาเสร็จออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะได้มีเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษให้อ่านกันตอนนี้เป็นภาษาจีน พี่ทำใจยากมากครับที่จะแปล แปลไม่รู้เรื่องเลยครับพอเนื้อเรื่องแปลไม่ได้เนี่ยบทสนทนาพี่ก็เลยจับใจความสำคัญไม่ได้นะครับดังนั้นขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะเมื่อเกี่ยวกับวิกตอเรียน่าจะเกี่ยวกับซีกด้วยเหมือนกันนะครับก็คงอาจจะเป็นตอนที่สองของซีกด้วยนะครับ ดังนั้นคลิปวันนี้จะไม่ยาวนะครับเพราะว่าตัวละครของลีกเนี่ยไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ส่วนลีดเนี่ยจะมาต่อจากตู้ของเบลสนะครับพอเบลสจากไปโบรคากับลีดจะมาและคิดว่าจะมีเอ็กเซียเป็นตัวหกดาวใน raid ตู้นั้นด้วยนะครับใครที่จะหาเอ็กเซียเนี่ยก็น่าสนใจพี่ยังไม่มีเอ็กเซียแล้วก็ว่าจะหาโบรคาด้วยนะครับดังนั้นตู้หน้าน่าจะเจอกันในไลฟ์กาชาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อจากตู้ลีดและตู้โบรคาเนี่ยจะเป็นตู้ของเหนียนนะครับเหนียนเป็นตัว limited ใครที่จะตามหาเหนียนนะครับก็ชั่งใจดีๆโบรคากับลีดอาจจะไม่ต้องเปิดนะครับสะสมไปตู้ limited ก็ดีกว่านะครับ และนี่เป็น status ตัวละครประเภทเดียวกันนะครับก็คือสาย Vanguard ที่เวลาลงแล้วเราลื้อคืนเนี่ยจะได้ค่า DP คืนเต็มจำนวนนะครับแล้วก็ถ้าฆ่าศัตรูได้จะได้ค่า DP ด้วยนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจาก Vanguard อีกประเภทหนึ่งก็คือลงไปอยู่ยาวๆแล้วก็ผลิตค่า DP นะครับแต่อันนี้คือผลิตค่า DP จากการฆ่าหรือบางทีก็คืออาจจะลื้อออกนะครับแล้วก็เอาตัวอื่นไปแทนก็จะได้ค่า DP คืนลักษณะการใช้งานมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ณ ปัจจุบันสายแบบนี้มี สาม ตัวนะครับ ก็คือมีกรานี่นะครับ มีวิกนาแล้วก็มีน้องพลุมนะครับ อนาคตก็คือ Reed จะมา และอนาคตอีกนะครับ ก็จะมีตัว หก ดาวชื่อว่าแบ็กไปนะครับ พวกสายแบบเนี้ยค่า status หรือว่า skill มันจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะ คือมันเป็นพวกต้นเกมแล้วก็ลื้อออกกลางเกมท้ายเกม บางทีก็คือลงไปเติมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่แบบเอาไปฆ่าตัวอะไร คือพวกนี้ status มันจะไม่เวอร์นะครับ เมื่อเทียบ status ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าค่า Attack ของ Reed เนี่ย ถ้ามาใหม่ก็จะเยอะที่สุดนะครับ แต่อนาคต Back ไปจะเยอะกว่านะครับ รวมถึงค่า เอช พี เนี่ย พอๆกับกรานี่เลย กรานี่จะเป็นสายที่เน้นไปทางป้องกันนะครับ ก็คือ skill ของกรานี่มันจะมีเพิ่มจำนวนบล็อกเพิ่ม defense ด้วยนะครับ ส่วนของวิกนาเนี่ยกิจกรรม ซี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยวิกนานี่ถือว่าฉายแสงมากนะครับวิกนาถือว่าต้นเกมเนี่ยหนึ่งก็คือลงได้เร็วนะครับ แล้วก็มี skill boost พลังโจมตีได้มากก็คือกำจัดศัตรูได้เร็วด้วยนะครับ แต่สายนี้บางทีมันวัดกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีนั่นเองนะครับ พลุมก็ยังถือว่ามีความหมายอยู่เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ค่า DP cost เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ กลับมามองที่ของ Reed นะครับ คือการที่จะได้ status แบบนี้แล้วก็ skill ของมันเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ แต่ว่าค่า DP เนี่ยถือว่ามากกว่าวิกหน้าไป หนึ่ง หน่วย เพราะว่ามันเป็นตัว ห้า ดาว วิกหน้ามัน สี่ ดาวนะครับ แต่ว่ากรานี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวพิเศษจากกิจกรรมแล้วกัน มันก็ถือว่าลงช้ากว่าเพื่อนไปอีก สอง นะครับ แต่กรานี่เนี่ยมันหาง่าย ถ้าใครผ่านกิจกรรมมาก็คือ potential เต็ม ดังนั้นค่า DP มันก็ลดมาอีก แต่ Reed เนี่ยคือได้มาเนี่ย potential ไม่น่าจะเต็มกันนะครับ ดังนั้นค่าลงสนามเนี่ยคงลดได้ยากนะครับ สรุปของสายนี้นะก็คือต้นเกมเนี่ยถ้าใครลงเร็วบางทีมันก็ได้เปรียบในบางฉากที่ถ้าค่า DP มันขึ้นช้ามากๆแล้วศัตรูมาเร็วนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าไม่เอาค่า DP มาเป็นปัจจัยมันลงได้เหมือนกันหมดนะบางตัว status ดีกว่าก็คุ้มกว่านะครับ แต่ Reed เนี่ยมันมีจุดพิเศษของมันอยู่ที่แตกต่างจากวิกนานะครับ เรามาดูดีกว่าว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่เป็นภาพ skill แล้วก็ status รวมของ Reed ที่พี่ทำให้นะครับ ก็ เอช พี นะอันนี้คือเลเวล แปดสิบ Elite สอง นะครับ ค่า Attack นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าเพิ่มค่า Trust กับ Potential เข้าไปอีกก็จะกลายเป็น หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ป้องกัน สามร้อยหกสิบสี่ มันบล็อกได้แค่ตัวเดียว ดังนั้น เรื่องความคงทนแข็งแรงเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ เอช พี สอดคล้องกับ Defense และกับจำนวนบล็อกนะครับ ค่าลงสนามอีกครั้ง เจ็ดสิบ วินาทีนะครับ ลบได้จาก Potential เหลือ หกสิบ นะครับ ค่า DP ที่ใช้นะครับ สิบสอง ลบได้จาก Potential อีก สอง ก็คือ สิบ นะครับ บล็อกได้ หนึ่ง Attack Speed หนึ่ง วินาทีนะครับ skill อัตลักษณ์กล่าวแล้วนะครับ เมื่อฆ่าศัตรูได้จะได้ค่า DP เพิ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเรียกน้องกลับคืนเนี่ยจะได้ค่า DP เต็มจำนวนนะครับ skill Talent นะครับมี skill เดียวนะครับ แล้วก็เรียบง่ายมากคือ Magic Resist บวกสิบนะครับ นี่คือ Elite หนึ่ง ถ้าอัพไปเป็น Elite สอง จะได้ Magic Resist บวก ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็น Vanguard สายลงเร็วที่มี Magic Resist ยี่สิบ หน่วยนะครับ ที่ Elite สอง ก็กันพวกตัวเวทได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวอื่นไม่มีนะครับ จุดพิเศษนี้ก็คือด่านไหนเนี่ยถ้าลงด่านต้นๆเนี่ยก็มีนักเวทออกมาแล้วเนี่ย Reed ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หรือบางทีเอาลงไปล่อเป้านักเวทตอนช่วงท้ายๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ คงจะล่อนักเวทได้หลายฮิตเหมือนกันนะครับ มาดูส่วนของ skill ในฐานนะครับ skill แรกได้ตอน Elite ศูนย์นะครับ ถ้าเอาไปไว้ในห้องพักนะครับ จะฟื้นฟู morale ค่าความเหนื่อยของตัวเองเนี่ยเร็วขึ้นบวก ศูนย์จุดเจ็ด ต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็น skill ธรรมดาอันนึง เมื่อขึ้น Elite สอง เอาไปไว้ใน Control Center นะครับ ทุกคนใน Control Center นะครับ จะ morale ลดช้าเหนื่อยช้าลงกว่าปกติไปลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาดู skill ต่อสู้นะครับ skill แรกนะครับใช้ เอส พี สามสิบเก้า ถึง สามสิบห้า นะครับ ตาม skill level ตั้งแต่เลเวลเจ็ดถึง Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา Start มามี เอส พี สิบ ถึง สิบห้า เอส พี นะครับ เป็น skill แบบกดใช้อยู่นาน สามสิบห้า วินาทีนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีบวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลเจ็ด บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ และเพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับ บวก สามสิบห้า หน่วยที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็บวก สี่สิบห้า หน่วยที่ Master สาม นะครับ คือ Attack Speed เนี่ย ตอน Master หนึ่ง กับ Master สอง เนี่ย บวก สามสิบห้า นะครับ มันจะก้าวกระโดดที่ Master สาม กลายเป็น สี่สิบห้า หน่วยนะครับ ดังนั้นเหมือนจะบอกว่าถ้าอยากได้ skill นี้ให้ Attack Speed เพิ่มอีกนะ ต้อง Master สาม นะครับ แต่จะคุ้มไหมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ สรุปของท่าแรกก็คือทำให้ Reed เนี่ยโจมตีเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะเหมาะกับฉากที่ศัตรูแบบมาเยอะมากๆ แต่ว่า เอช พี มันน้อยนิดเดียวนะครับ ทีนี้มาดู skill ที่สองนะครับ Spiritual Spark นะครับ ใช้ เอส พี สามสิบแปด นะครับ ถึง สามสิบห้า เอส พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ สตาร์ทมามี สิบหก ถึง ยี่สิบ เอส พี นะครับ เป็น skill แบบกดใช้อยู่นาน ยี่สิบหก ถึง สามสิบ วินาทีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวลเจ็ด บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม และจะมี Art Damage แถมๆด้วยนะครับ เป็น Damage เสริมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม นะครับ Art Damage นี้นะที่ Master หนึ่งเนี่ยจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ Master สอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าจะเอาแบบให้ได้ Art Damage แบบเต็มที่สุดก็คือ Master สอง ก็พอนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เมื่อฆ่าศัตรูได้นะครับ ก็จะได้รับค่า DP เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยนะครับ หมายว่าถ้า Reed ฆ่าศัตรูได้ตอนจังหวะที่กด skill นี้อยู่นะครับ ก็จะได้ค่า DP สองนะครับ ดังนั้นตัวนี้สามารถ boost ค่า DP จากการฆ่าศัตรูจำนวนมากๆได้เมื่อกด skill นะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยมีตัวเดียวนะครับที่ฆ่าทีหนึ่งได้สอง DP นะครับ ดังนั้นด่านที่มีศัตรูเยอะๆ แล้วเอา skill ที่สองไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็เอา Reed ลงต้นเกมเนี่ยค่า DP ก็อาจจะเด้งเร็วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง skill นี้มันจะมี Art Damage แถมๆด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเจอศัตรูที่เกราะหนาๆเนี่ยถ้าปกติแล้วพวกสาย Vanguard มันจะตีไม่เข้าเพราะว่า Attack มันถึงจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้มี Art Damage ด้วยดังนั้น ก็ยังจะพอมี Damage ให้เข้าๆอยู่บ้าง ดังนั้นก็ตีตัวเกราะหนาๆพอได้นะครับ ส่วนตัวนะครับที่ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้สายประเภทนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งตัวละครพวกนี้มีน้อย เท่าที่พี่ใช้ก็มีแต่น้องพลุมนะครับ วิกหน้าพี่ยังไม่เคยปั้นเลยนะ ถ้ายังไม่เคยปั้นวิกหน้า ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าพี่ได้มาเดี๋ยวขอลองคิดดูก่อนนะว่าจะขึ้นดีไหมนะครับ พี่ขอออกตัวไว้ก่อนนะ พี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของ Vanguard สายนี้นะครับ ถ้าน้องๆใครใช้ Vanguard สายนี้แบบคล่องเลย ลองอธิบายแล้วก็ลองเสริมให้พี่ดูแล้วกันนะครับ ก็อาจจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คือพี่ก็อ่าน skill แบบตรงๆนี่แหละ วิเคราะห์กันแบบตรงๆนะครับ สำหรับน้อง Reed ก็พอเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ครั้งหน้าคงจะเป็น เนื้อเรื่องแล้วล่ะ เพราะว่านี่คือตัวละครใหม่จะเข้ามาสองตัวนะครับ รีวิวเนี่ยเดี๋ยวขอไปขุดตัวเก่าๆมาทำแล้วกัน เพราะว่ายังไม่ได้ทำอีกหลายตัวนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยพี่ขอโทษจริงๆครับ ตัวละครอื่นๆเนี่ยสัญญาไว้หลายตัวเลย แล้วก็เนื้อเรื่องหลักก็สัญญาไว้นะครับ แล้วก็เคยเปิดโหวตให้ทำของกิจกรรม Granny and the Night Treasure ติดไว้หมดเลยก็ยังไม่ได้ทำสักอัน ตอนนี้เริ่มรู้สึกผิดกับน้องๆแล้วนะครับ เออจะพยายามทำออกมานะครับ ต้องขอโทษแล้วขอโทษอีกนะครับ คือบางทีเนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าหลายปัจจัยนะครับ บางทีอารมณ์ไม่ได้นะครับ บางทีข้อมูลไม่พร้อมนะครับ บางทีก็คิดว่าถ้าทำออกไปเนี่ยไม่ดีแน่นอนอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ดันออกมานะครับ แต่พี่สัญญานะครับ พี่จะพยายามทำนะครับ ส่วนถ้าเป็นน้องๆที่เกมอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าผิดพลาดมากๆก็เหมือนเมื่อวานก็จะมีการ re-up นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกัน ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้พี่ก๊อฟขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ